สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DreamCraft Channel นะครับผมวันนี้เรามาพร้อมกับสินค้าและโปรโมชั่นพิเศษอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้นะผมสินค้าของเราก็จะเป็นนี่เลย Hobby Japan นะครับผมรถเหล็กสเกล1:64 นะครับรุ่นนี้จะเป็น Civic Type R FL5 นะครับผมจะมี 2 สีนะผมสีเทาแลมโบนะครับผมกับสีแดง เดี๋ยวค่อยมาว่าเรื่องรายละเอียดดีกว่าว่ามันจะจัดอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวว่าตัวสินค้าเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมโอเค วันนี้เรามาเปลี่ยนมุมมองการรีวิวสินค้ากันบ้างเนาะนี่นะครับ นี่สินค้าเราก็จะมี2สีนะครับตัวนี้นะ นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็น Civic FL5 นะครับ มีเครื่องให้ด้วยนะเห็นไหมเนี่ยมีเครื่องด้วยมีเครื่องยนต์ด้วยนะครับนี่เห็นไหมมีทั้งรถแล้วก็เครื่องยนต์นะครับผมนี่ตรงนี้แล้วตรงนี้จะเป็น พาเลทนะฮะ ตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบนะสวยมากเลยนะครับผมขออนุญาตไม่แกะนะ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่า นี่คือ นี่ FL5 จริงๆนะครับ สีเทาแลมโบสวยมากมาพร้อมเครื่องยนต์เลยนะครับ แล้วก็นี่สีแดงสีแดงแป๊ดเลยนะฮะ สวยงามหยดย้อยเลยมีเครื่องยนต์เหมือนกันนะมีเครื่องยนต์เหมือนกัน นะครับภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้เนาะ นี่ นะครับ Flame Red เห็นไหม มาจาก Honda ด้วยนะ Honda จริงๆนะนี่ Honda แท้เลย นะครับนี่งานแท้ 100% นะและสำหรับนะครับผมของแถมนะนี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนี่ เห็นไหม ล้อเนี่ยเอาไปแต่งสวยๆได้เลยนะครับ เห็นไหม ก็ไม่ค่อยโฟกัสเลยเนาะนี่ สวยๆงามๆเลยนี่ล้อดำนะครับผม ล้อเงินนะฮะ BNBS นะครับผมก็คือถ้าเอาไปเทียบเนี่ยผมว่าน่าสวยนะ เห็นไหม เนี่ย งานสวยนะล้อเดิมก็สวยอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าลงล้อแม็กใหม่ที่ดูทีจะสวยแค่ไหนอะ จริงไหม เนี่ยอย่างสวยเลยนะครับผมแล้วก็ ลายนะครับผมก็จะมี ลายของล้อแม็กก็จะมีประมาณนี้เลยนะ นี่คร่าวๆ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดหน้าเพจนะครับผมไปดูได้เลยนะว่ามีกี่ลายกี่สีเนาะ นี่ จะบอกได้ว่าสวยงามหยดย้อยนะครับผม ประมาณนี้ครับผม โอเค หลังจากที่เราดูตัวสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าโปรตัวนี้เป็นยังไงนะฮะก็เพียงแค่ท่านนะครับผมซื้อโมเดลตัวที่เรารีวิวนี่นะ Hobby Japan นะผมตัว FL5 นะครับผม Civic Type R นี่1ต่อ4เฮ้ย1ต่อ46 1ต่อ64นะครับผมตัวนี้นะ1กล่องนะผมรับไปเลย1ชุดนะครับล้อแม็ก BNDS นะครับ1ชุด เลือกสีเลือกลายได้เลยนะผมติดต่อทางแอดมินได้เลยนะครับโปรนะครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคมจนถึงวันที่ 17 ตุลาคมนะครับผม 11 ถึง 17 นี้เท่านั้นนะ อย่าลืมมาซื้อกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ